ฝรั่งไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ รูปแบบเก่าๆวันนี้ยายปูก็มาวัดคือเก่า รูปแบบเดิมๆชอบ มาทุกวัน
ว่าจะสีผู้ใดผู้น่ะ ไปลงทะเบียนบ่เดี๋ยวจะถามเขาอีกอสมไว้กับนั่นดอกภาษางานเขาดอก เขาหอดว่าท่านมีใบออกมานะวะในอ่ำบอกให้ออกไปแม่
จ้าเต้
เออมันมากองแม่หูบ่หูหมออุ้มก็บ่หู คนว่ามีใบสั่งออกมาสั่งมีบ้านประกาศดอกคนว่าสิ
อืม
ว่ามันอะไรอ่ำมันบ่เข้าใจแม่
หนักเติบตัวนี้แหม่
ว่าอะไรพ่อแม่
บรรยากาศ
บอกอะไรดอกคนว่าสิประชุมวันที่หก
เก่าๆสิ่งแวดล้อมเก่าๆชีวิตของยายปู
เราเป็นอำเภอมาแล้วมัน หก เกี่ยวกับ
อย่าเบื่อกันเด้อ บรรยากาศเก่าๆของยายปู อย่าเบื่อกัน อึ๊บ อืม อยู่ในกระตา มีแนวหยาดน้ำ
เนี่ย
มีแนวหยาดน้ำกับอันนี้
นุ่งสิน
รูปแบบเก่าๆ
นุ่งสินขาด
สิ่งแวดล้อมเก่า
นุ่งสินขาดมั้ง
ๆทุกวัน อย่าเบื่อกัน
ใส่สินขาดมาวันนี้ เอาซ้ำมาเนี่ยแม่ปอง โอ้นี่ละนี่แล้วล่ะบ่ได้ซ้ำให้เขา ว่าอะไรเนี่ยโอ้มีซ้ำแล้วลืมเข้าไป
จ้า
และทับที่เนี่ย แต่ทับที่ขาวทับที่เดี๋ยวนะ
จ้า เข้าไปตั้ง อืม
นั่นเนาะพ่อ เครื่องนั่นเราก็มีอยู่ มันพ่อคุณแม่นี่อย่างนี้
อึ๊บ <laughs> อาหารมาวัดผัด ผัด ผัดฟักทอง ผัดฟักทองค่ะ อืม ตื่นตีหาทำอาหารมาวัด ป้าดโทมันขึ้นไป หอด
โอ้ยจังสันแหละมันสกปรกอ่ะ
ป้าดโท
โอ้
สุยตีสนิทหลาย
บ่ได้เด้น่ะบ่ได้เด้น่ะสกปรก ตีแกน้อยๆมันไว้ตะเกียนเพียบเพียบรถ บ่เอามันกินยางน่ะ
อิจฉาหมา
เออมันมองมาหลาย ตัวยิขาหมา
อยู่บ้านมีแมว ออกลูกไม่สี่ตัว อยู่กับมันไปจั่งซั้นแล้ว
ยาวหัวมาจักหน่อยนะ
อึ๊บ พระเจ้าขายหลายๆเนาะสิแม่นยี่สิบบาทได้หน่อยเนาะ
หอม ถุงละยี่สิบเดียว
สิแม่นตัว หลายปานนี่เนาะบ่แม่นน้อยๆมื้อนี้หลายหลาย พระเจ้าให้หลายเด้
มันก็สิให้หลายปานนี่ละตีมันขายอยู่นั่นอยู่เขาเบิ่งน้ำลานขายในโทรทัศน์ก็คือกันตัว เขานั่น ขายถ้วยละแพงๆเขาก็ลงถ้วยละหน่อยๆ ตามถ้วยลง
เอาของหวาน <laughs> เอ้ย เออ มาที่นี่เอาคุณยายเอาหมอมาทั้งนี้มาที่นี่ พร้อมกับซ่อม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 จ้ะ
เนาะสอมอยู่นี่คือบ่มีจักอันเนี่ย
ฮะ
บ่มีเลยอะสอมอยู่นี่
โอ้ ซ่อมหน้าเดี๋ยวค่อยไปเอาไม้ก็ได้บ่มีเนาะ
อืมบ่มีบ่มี
เออไปเอาซ่อมก่อน หันบ่มีซ่อมนี่เล็บบ่มีเปิด
ตัดเล็บดีแล้วเด้ล่ะเนาะ เออ
ผู้เฒ่าตาดีบ่
เอาอะไรยาย
มันซ้อมตัว
อึ๊บ สวัสดีค่ะ
ของแหงก็เหลือตนเท่านี้ของแหงบ่มีไข่ก็บ่ได้ทอด
บรรยากาศเก่าๆที่คุ้นเคย
ไข่ก็บ่ได้ทอดเนาะ
มาเด้อมาวัดนำกัน สวัสดีค่ะ อย่าเบื่อกันเด้อ เบิ่งทุกมื้อโลด